สวัสดีค่ะ วันนี้อีฟมาอัปเดตเอกสารการยื่นวีซ่านักเรียนปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่ตอนนี้ประเทศไทยได้ตกมาเป็นเลเวล สาม แล้วนะทุกคน จะมีเอกสารอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่ประเทศไทยได้ตกมาเป็นเลเวลที่ สาม เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่อีฟไปถามเอ่อหลายๆเอเจนต์นะทุกคน ก็เอกสารจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือเอกสารส่วนตัวของนักเรียน อย่างของอีฟอะค่ะ ตอนที่อีฟมาคืออีฟอะเรียนจบแล้วก็มาเลยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้มีเอกสารเกี่ยวกับการทำงานนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอกสารแค่เอกสารส่วนตัว ก็เป็นพวกสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หน้าพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็เป็นทรัพย์สินส่วนตัวเช่น ทะเบียนรถ เล่มรถที่เป็นชื่อเรา สอง ก็คือโฉนดที่ดินนะคะ แล้วก็เป็นวุฒิการศึกษานะทุกคน วุฒิการศึกษาเราก็ไปขอที่มหาลัยก่อนก็ได้ ที่มันเป็นไม่ใช่ตัวจริงก็ได้ค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่เริ่มทำงานแล้วก็ต้องมีใบรับรองการทำงาน สลิปเงินเดือนแนบเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้คือเอกสารสำหรับ ตัวเราเองเนาะ เอกสารส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นเอกสารของสปอนเซอร์นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ แล้วก็เป็นเอ่อถ้าพ่อแม่ใครเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ต้องมีใบเปลี่ยนชื่อ แล้วก็สามก็จะเป็นพวกสลิปเงินเดือน เป็นเอ่อใบรับรองการทำงาน เอกสารการเสียภาษีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆก็คือ statement นะคะ ต้องมีเงิน สี่แสน ไม่ต่ำกว่า สี่แสน หรือ ห้าแสน บาทนะคะ นอนอยู่ในบัญชีเป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ พอทางอิมตอนนี้ก็คือจะขอ statement เราต้องโชว์ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะทุกคน ดังนั้น ถ้าใครที่คิดว่าพร้อมในตรงนี้ค่ะ ก็สามารถยื่นวีซ่ามาได้นะตอนนี้นะ แต่ถ้าใครที่คิดว่า เออยังไม่พร้อมที่จะแบบมีเงินนอนบัญชี สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้คิดดีๆก่อนที่จะมาจำกับเอเจนต์นะคะ จะได้ไม่เสียเงินตรงนี้ฟรีเนาะทุกคน นะ เพราะว่าตอนที่อีฟมาค่ะ อีฟไม่ได้ต้องใช้ statement นะคะ อีฟใช้แค่ bank guarantee คือ bank guarantee มันง่ายตรงที่ว่ามันไม่ได้ต้องย้อนหลัง ห้า เดือน หก เดือนนะคะทุกคน มันสามารถที่จะแบบเอาเงินใส่เข้าไปแล้วก็ไปขอที่แบงก์เป็นเอกสารออกมาได้เลยเนาะ แต่เนื่องจากตอนนี้ค่ะ ประเทศไทยมันได้ตกอันดับเป็นอันดับสามอะค่ะ มันก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องยื่น statement นะคะ ดังนั้นถ้าใครที่คิดจะมาเรียนที่นี่เรียนภาษาที่นี่หรือว่ามาแบบอีฟนะคะ แนะนำให้ลองทักหาเอเจนต์ก่อน เพราะว่า แต่ละเอเจนต์นะคะทุกคนเขาก็จะมีการใช้เอกสารที่อาจจะไม่ได้เหมือนกันมากอะไรเงี้ย แนะนำให้ทักไปหาหลายๆเอเจนต์ว่าเอเจนต์เอเจนต์ไหนที่เขาสามารถตอบโจทย์เรามากที่สุด เราจะมีเอกสารให้เขาได้มากที่สุดอะค่ะ อย่างเช่นเขา list มาให้เราอะสิบเอกสารสิบอย่างเงี้ย เรามีให้เขาสักเก้าหรือสิบอะมันก็ดีกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะ เอ่อ คิดก่อนว่า ลองทักไปหาหลายๆเอเจนต์นะคะว่าเอเจนต์ไหนที่มันเหมาะกับเรานะคะ ไม่ต้องแบบ เออแบบอยากได้เอเจนต์ตามอีฟหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเอเจนต์อื่นอะค่ะเขาก็อาจจะมีแนวทางหรือว่าวิธีการที่แตกต่างกันไป การเขียน จี ที อี อะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันดังนั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะ ลองมาทักไปหาหลายๆเอเจนต์นะคะ ที่มันเข้ากับตัวเรามากที่สุด เพราะว่าตอนที่อีฟก่อนที่อีฟจะมาค่ะอีฟก็ดูหลายเอเจนต์มากๆอีฟก็เข้าไปดูแบบหลายเอเจนต์มากจนมาเจอเอเจนต์ที่อีฟมาอย่างเงี้ยมันก็ บวกกับว่าเหมือนเราเราพอเขาส่ง list เอกสารมาให้แล้วเรามีตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือสิ่งที่ตอบโจทย์เรามากที่สุด ดังนั้นน่ะถ้าเพื่อนๆที่กำลังคิดจะมานะคะอิมแนะนำให้ทักไปหาหลายๆเอเจนต์ว่าตอนเนี้ยเขาใช้เอกสารอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ อิมหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะมาที่นี่นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ทางทางอิมอะค่ะเขาก็มีความเข้มงวดกับ วีซ่านักเรียนมากๆนะตอนนี้นะคะ ทั้งเรื่องการจำกัดชั่วโมงการทำงาน ทั้งเรื่องเงินเข้าเรื่องการจ่าย tax อะไรหลายๆอย่างนะคะ อยากให้เพื่อนๆศึกษาให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆเลยนะคะ
สรุปนะคะ เอกสารในการยื่นวีซ่า สองพันยี่สิบสาม นะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ สเตทเมนต์นะคะ ย้อนหลัง หก เดือนนะทุกคน ทุกคนจะต้องมีเงินนอนบัญชี สี่แสนถึง ห้าแสน บาทไม่ต่ำกว่านี้นะทุกคน ถ้าใครที่ลงเรียนแบบ เก้า เดือน สิบ เดือนก็ต้อง มากกว่านี้อ่ะ ประมาณแบบ แปดแสน เก้าแสน หรือ หนึ่งล้านบาทนะ ถ้าใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาถามอีฟได้นะคะ เดี๋ยวอีฟจะแปะ ไอ จี ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แล้วอยากให้อีฟทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วอีฟถ้าอีฟมีเวลาอีฟก็จะมาทำให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย